ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ความปลอดภัยในการทำงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ หกสิบ พรรษาครับซึ่งอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะครับศูนย์นี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับท่านผอ.กันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่มาของศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับท่าน
ครับผมก็สืบเนื่องมาจากท่านสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับท่านได้เสด็จไป เป็นประธานเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่านมีพระราชปรารภว่าการสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการเพื่อผู้ใช้แรงงานจะไม่ต้องบาดเจ็บทุพพลภาพนั่นแหละครับเป็นจุดที่มาดังนั้นเนี่ยในส่วนของกรมสวัสดิการนะครับก็ได้มีการตั้งเรื่องเพื่อจะจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นโดยเราได้ของงบประมาณแล้วก็ประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับก็ศูนย์นี้เริ่มเปิดเป็นทางการก็คือ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ครับผมจริงๆเรื่องของวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
วัตถุประสงค์เพื่ออะไรฮะ
ครับก็จริงๆเราต้องการให้สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ศูนย์สร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอันตรายและก็การป้องกันอันตรายนะครับซึ่งเนี่ยเมื่อผู้บุคคลหรือลูกจ้างที่ได้รับทราบเนี่ยเขาก็จะไปกระตุ้นหรือปลูกจิตสำนึกของเขาที่จะป้องกันอุบัติเหตุและโรคจากการทำงานให้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
รวมไปถึงผู้ที่มาชมเนี่ยถ้าเป็น walk walk in เข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าในเรื่องของการป้องกันอันตรายตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
ครับผมซึ่งเนี่ยเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีการเรียนรู้ซึ่งแต่ละสถานีก็จะเกี่ยวข้องกับลูกจ้างในการทำงานแล้วก็บางสถานีนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันด้วยครับผม
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยฮะตั้งแต่สถานีแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
ครับผม ครับ ครับสถานีแรกนี่จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับชื่อมันจะบอกอยู่แล้วว่าอุปกรณ์ที่
อ่า
คุ้มครองตัวบุคคลเราดังนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่ศีรษะหน้าด้านลำตัวใบหน้าแขนขาอะไรพวกนี้จะป้องกันหมดเช่นนะครับอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ก็มองดูใช่ครับในเรื่องของแว่น
ครับ อ่า ก็เป็นแว่นตาครับ
ใช่ ก็ป้องกันในส่วนของสายตาเรานะครับหรือที่เราเห็นฮิตๆกันที่เราสวมใส่กันเป็นประจำนะครับเรื่องของ
อ่า หน้ากากอนามัย
หน้ากากนะครับซึ่งหน้ากากก็มีหลากหลายประเภทที่จะป้องกันอันตรายนะครับบางรุ่นก็จะสามารถป้องกัน
ครับ
ฝุ่นหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการทำงานกับสารเคมี
ครับ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์เป็นตัวกรองซึ่งเวลาลูกจ้างทำงานเนี่ยเขาจะสารเคมีจะผ่านตัวนี้ก่อนจะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในส่วนของระบบทางเดินหายใจนะครับแล้วก็มีในเรื่องของรองเท้านะครับก็เป็นรองเท้า
อืม
safety shoe ที่เราเห็นรองเท้าหัวโลหะทั้งหลายนะครับแล้วก็มีในเรื่องของถุงมือโน่นเลยครับถุงมือนะครับ
ครับ ครับ
ถุงมือเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับเพราะว่าลักษณะการทำงานนี้แตกต่างกัน
โอ้เยอะมากๆนะฮะ
เช่น ใช่ครับเนี่ยดูถ้าถ้าเราดูเนี่ยจะมีในเรื่องของถ้าลูกจ้างทำงานกับความเย็นนะครับถุงมือก็จะต้องป้องกัน
ความเย็น
ความเย็นที่จะเข้าสู่ร่างกายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องอาจจะต้องมีลักษณะของความหนานิดนึง
อ่า เนี่ยฮะขออนุญาต โอ้โหเนี่ยฮะคุณผู้ชมหนามากๆนะฮะอันนี้ไปจับแบบสิ่งของที่มันเย็นๆนี่คือไม่มีผลเลย
ครับผม ครับ ไม่มีผลเลยใช่ครับ
แทบไม่รู้สึกเลย
ใช่ครับ
นะฮะกันความเย็น
ครับ ใช่ครับครับ
นะฮะ มีกันอะไรฮะ
ซึ่ง มีอีกครับสารเคมีอ่าลองดูสารเคมี
อ๋อ
อ่าโทษทีครับ
ครับอ่านี่กันสารเคมี
ในเรื่องของสารเคมีก็เราสามารถใช้ถุงมือเนี่ยเข้าไปจับเข้าไปคนเข้าไปสัมผัสได้
จับสารเคมีได้เลยนะอันนี้
ครับใช่ครับ
อ๋อ
มันก็สามารถป้องกันได้แต่
ป้องกันได้เลย
ขึ้นอยู่กับว่าชนิดของสารเคมีที่เราไปเจอนั้นคืออะไร
ครับ
เพราะว่าไอตัววัตถุดิบที่ใช้นี่มันจะแตกต่างกัน
ครับผม
ครับผม หรือจะเป็นในเรื่องของงานเชื่อม เนี่ยอันนี้ก็เป็นงานเชื่อมนะครับซึ่งจะค่อนข้างหนาแล้วก็จะป้องกันความร้อนได้ด้วยในระดับหนึ่งเพราะว่าเวลาเวลาเรางานเชื่อมเนี่ยจะมีความร้อนเกิดขึ้น
โอ้เป็นหนังเลยนะฮะ ครับ
ครับผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลากหลายทั่วๆไปนะครับ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือในบางโรงงานหรือว่าในบางสถานที่เนี่ยฮะเห็นบอกว่าในสถานที่ทำงานเนี่ยอาจจะ
ครับผม ครับ
ไม่ค่อยมีอากาศ
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยจำลองเป็นอันนี้ใช่ไหมฮะการปฏิบัติงานในสถานที่อับอากาศ
อ่าใช่ครับ อับอากาศถูกต้องครับถ้าเราพูดถึงสถานที่อับอากาศนะครับที่อับอากาศเนี่ยจะเป็นที่ที่มีทางเข้าออกจำกัดและมี ปริมาณออกซิเจนเนี่ยไม่เพียงพอดังนั้นเนี่ยเมื่อตัวลูกจ้างเข้าไปทำงานเนี่ยถ้าเขารู้สึกตัวว่าอากาศน้อยเนี่ยเขาไม่ควรจะเข้า
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเข้าเนี่ยจะต้องมีการตรวจวัดปริมาณออกซิเจนหรือว่าสารในไฟที่อยู่ในสถานที่อับอากาศนั้น
ครับส่วนใหญ่เป็นโรงงานหรือว่าเป็นสถานที่ยังไงฮะที่มันจะมีอากาศจำกัดในลักษณะแบบนี้ฮะ
นะ ก็ในกลุ่มที่ต้องมีการลงไปซ่อมในท่อหลุมอุโมงค์พวกนี้ครับมันจะต้องส่วนใหญ่จะถือเป็นที่อับอากาศทั้งสิ้น
อ่า
ครับรวมไปถึงที่เปิดนะครับอย่างเช่นบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยซึ่งเรามองเห็นว่าไม่มีอะไรปิดคลุมแต่ว่าทางลงมีลงทางเดียวแต่เมื่อลงไปแล้วเนี่ยอากาศข้างใต้หรือว่าก๊าซที่มันสะสมอยู่เนี่ยเป็นอันตรายต่อเราทั้งสิ้น
เหมือนที่เราเห็นในข่าวใช่ไหมบ่อบาดาล
ใช่ครับ
ลงไปขุดบ่อหรืออะไรลงไปข้างล่างอากาศมันจะน้อย
ใช่
จำลองในลักษณะแบบนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งพออากาศมันเบาบางเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้
ถูกต้อง ร่างกายเราต้องการออกซิเจนระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าออกซิเจนในนั้นไม่มีเราก็เกิดปฏิกิริยาขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นการจำลองว่า
อืม ครับผม
ก่อนที่คุณจะเข้าไปในที่อับอากาศเนี่ยคุณจะต้องผ่านการอบรมนะต้องมีการตรวจความพร้อมของร่างกายนะครับหรือก่อนจะเข้าจริงๆเนี่ยต้องมี
ครับ
work permit แน่นอนนี้ต้องมีแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานเนี่ยจะต้องมีผู้เฝ้าหรือผู้ดูแลด้วยไม่ได้ปล่อยเข้าไปอย่างเดียวนะครับตรงนี้อันนี้จะเป็นการจำลองว่าก่อนเข้าเนี่ยคุณจะต้องพร้อมตรงนี้
อืม
พอปุ๊บเสร็จถึงจะเข้าไปดูข้างในได้
ครับ
ครับผมก็เดี๋ยว ลองเข้าไปดูในส่วนรายละเอียดข้างในดีไหมครับหรือ
ได้เลยครับ
ครับผม พอเข้ามาข้างในเราก็จะจำลองว่าในที่อากาศมีอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยเนี่ยความมืดเราเจอแน่นอน
ครับ อ่าที่อากาศส่วนใหญ่มักจะมืดใช่ไหมฮะอ่า
อ่านะครับ ใช่ครับถูกต้องครับรวมไปถึงในเรื่องของเข้ามาในอากาศเราไม่มี
ครับผม
นะครับก็จะเจอเนี่ยอากาศหายใจหรือในเรื่องของสิ่งกีดขวางเพราะว่าถ้ามันมืดๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ครับผม
นะเพราะมันจะมีประเด็นเรื่องสิ่งกีดขวางในเรื่องของร่างกายเมื่อเข้ามาแล้วบางคนเนี่ยถ้ากลัวความมืดก็จะมีผลต่อร่างกายเรา
อ่า สภาพจิตใจไม่ได้อ่าเพื่อความปลอดภัยมันก็ต้องมีการจำลองลักษณะแบบนี้เอาไว้เป็นการเรียนรู้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะฮะให้กับคนที่อาจจะต้องไปทำงานในสถานที่ที่มันมีความเสี่ยงในลักษณะแบบนี้
ครับผม
คุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ถูกต้อง
นะฮะนี่จำลองไว้หมดเลย
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ชัดเจนเห็นภาพฮะ
ครับผม ได้ครับงั้นเราไปอีกจุดหนึ่งดีไหมครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็เบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้สีก่อนนะเบื้องต้นเนี่ยจะมีอยู่สี่สีนะครับ
อ่า ครับ
สีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองและสีเขียว
ครับ
สีแดงเนี่ยทั่วๆไปเลยห้าม
รู้สึกอันตรายเนาะ
ถ้าถ้าเราใช่ พอสีสีน้ำเงินเนี่ยให้ปฏิบัติ
เอาต้องทำตาม
ใช่นะครับส่วนสีเหลืองนี่คือเตือนไปอะไรเนี่ยเตือน
ครับผม อ่า
ครับอย่าไปทำอย่าไปยุ่งอย่าไปเข้าใกล้นะครับส่วนสีเขียวก็คือบอกว่าสภาวะเนี่ยมันปลอดภัย
อืม
หยิบได้ใช้ได้
ครับ
ครับผมเนี่ย
อันนี้ดูจากสีก่อน
ใช่
นะฮะ
พอสีเสร็จก็เรามาดูเครื่องหมาย
อ่า
เนี่ยเครื่องหมายจะเป็นตัวบ่งบอกว่าในแต่ละสีเนี่ยคืออะไร นะครับเช่นในส่วนของสีแดงเนี่ยถ้าเราเห็นว่ามีวงกลมห้ามแล้วก็มีเครื่องมือสื่อสารอันนี้คือห้ามใช้เลย
ครับผม ครับ อ่า
ประมาณนั้นนะมันก็จะมีเยอะแยะนะครับห้ามจุดไฟห้ามผ่านอะไรประมาณนั้น
ครับผม
นะครับก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้น
ท่านผอครับดูแบบนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอาจจะต้องท่องจำหรือเปล่าเห็นบอกว่าเรามีสื่อในการจดจำแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆให้ง่ายขึ้นด้วยเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับลองดูไหมครับเชิญเลยครับสื่อสื่อที่พูดถึงนี่ครับ
ไปเลยครับ อันนี้ เชื่อว่ากลุ่มผู้ใช้แรงงานรวมถึงน้องๆเยาวชนเนี่ยน่าจะถูกใจฮะเพราะว่าเป็นในลักษณะของ เกม
เกมถูกต้องครับ
อ่าน่าสนุกมากนะฮะอ่าเดี๋ยวลองดูฮะ
ครับผมเชิญเลยครับเล่นเลยครับอ่ากด
ปึ๊บเริ่มเลยนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองลองทายไปพร้อมๆกันนะฮะ
ครับผม อ่านี่ครับ จับเวลานะครับ
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นห้ามเล่นน้ำฮะ ปึ๊บปึ๊บถูกนะฮะ
อ่า อ่าถูกต้องนะครับไปต่อครับ
ไปต่ออันนี้อ่าเครื่องหมายแบบนี้ต้องสวมปึ๊บปึ๊บ หุยผมจะทายถูกไหมเนี่ยป้องกันทางเดินหายใจถูกนะฮะ
อ่าครับต่อเลยครับ
เออเครื่องหมาย P ผมเดาว่าที่จอดฮะ
ครับผมโอเค
อ้าวยังถูกอยู่นะฮะ
ครับผม
อันนี้อ่าวงเวียนวงเวียน
อ่านะครับเนี่ยครับ
อ่า อันนี้อะไรเนี่ยหมวกไหมหมวกไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ
ใช่ไหมครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ
หมวกนะฮะน่าจะหมวกอ่าถูกครับ อันนี้อะไรเนี่ยเหมือนฝักบัวนะฮะเหมือนฝักบัวชำระล้างสีเขียว
อ่าจะหมดเวลาแล้วครับ
ผมเดาว่าน้ำน้ำดื่มมาฮะ
อ่า
โอ้ผิดนะฮะโอ้โห
น่าน่าจะไม่ใช่นะครับเพราะงั้นก็
กำลังสนุกอยู่เลยฮะ
เอาไงดีครับ
<laughs> ต้องไปเรียนรู้แล้วก็จดจำจากป้ายต่างๆแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ช่วยให้เราจดจำได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น
ครับผม ครับผมถูกต้องครับ
นะฮะ โอ้จริงๆนวัตกรรมแล้วก็อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยยังมีอีกเยอะนะฮะแต่ว่าเวลาวันนี้หมดแล้ว
ครับ ว่าเสียดาย
ต้องเอาไว้ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อยังมีอีกหลายฐานนะฮะมีทั้งหมดสิบเอ็ด
ได้ครับ ครับผม สิบเอ็ดใช่ครับ
นะฮะต้องมาดูกันต่อให้ครบถ้วนว่ามีอะไรบ้างที่จะส่งเสริมเรื่องของความปลอดภัย
ครับ ได้ครับถูกต้องครับครับผม ครับผมครับ
นะฮะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบ